เราแจ้ง
ใช่ค่ะ
ว่ามีทรัพย์สิน
ได้พาลูกออกไปซื้อของค่ะที่หน้าพลา
อืม
แล้วก็ไปฝากเงินต่อที่ตู้ธนาคารกรุงไทยค่ะ แล้วก็ขี่กลับบ้านแค่นี้ค่ะ
อืมตอนนั้น
ไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
ตอนนั้นกี่โมง
ตอนนั้นเวลาออกจากบ้านสี่โมงยี่สิบห้าค่ะ
สี่โมงเย็น
ค่ะ
อ่าแล้วยังไงฮะ
ค่ะระหว่างนั้นก็
ระหว่าง ขากลับ
ขากลับก็กำลังจะขี่เลี้ยวเข้าซอยบ้านค่ะ ได้หันหลังไปเห็นมอไซค์ทำท่าเหมือนจะขี่แซงค่ะ ก็เลยจะให้เขาชะลอชะลอรถเพื่อจะให้เขาขี่แซงไปก่อนค่ะ ตอนนั้นเห็นค่ะว่าเป็นผู้ชายค่ะ
อืม
ก็คือคือถ้าถ้าเลี้ยวไปก่อนก็จะตัดหน้ารถเขาค่ะ เลยชะลอรถ ข้างข้างข้างอยู่ข้างถนนค่ะ
อืม
เพื่อจะให้เขาขี่แซง พออยู่ดีๆค่ะ เขาก็ขี่มาด้านข้างค่ะ
ตอนนั้นเราไปกับใคร
แล้วก็ ไปกับลูกค่ะ ลูกชาย
อายุเท่าไหร่
อายุสองขวบค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็ได้ยันรถไป
แล้ว
แล้วก็จังหวะที่มือหนูอุ้มลูก ประคองลูกไว้ค่ะ คนร้ายก็ได้กระชากสร้อย แล้วก็กระชากกระเป๋าไปค่ะ
อืม
ซึ่งกระเป๋าแขวนอยู่ที่แฮนด์ค่ะ เพราะว่าเป็นกระเป๋าแบบถือค่ะ ไม่ใช่กระเป๋าแบบสะพาย ไม่ไม่ได้ทำร้ายค่ะ นอกจากถีบรถค่ะ แล้วคนร้ายก็ได้หลบหนีไปค่ะ
ล้มไหม
เอนค่ะ รถแบบเกือบล้มค่ะ พอดีหนูพยุงได้ทันก่อนค่ะ ตั้งสติได้รีบขี่รถตามค่ะ แล้วได้ตะโกนให้คนช่วยค่ะก็ช่วยกันขี่ตามค่ะคนร้าย
อืม ขี่ตามไปกับใคร
ขี่ตามไปกับลูกสองคนค่ะ
เอาเหรอ
ลูกที่มาด้วยอะค่ะ
อืมอืมอืมแล้วไงต่อ
ค่ะ แล้วก็ตะโกนให้คนช่วยตลอดตามข้างทางเลยค่ะ
อืมหนีไปทางไหนคนร้าย
ก็ คนร้ายหนีไปทางม่วงฝ้ายค่ะ แล้วไปออก
วิ่งถนนคนไหม
ออกถนนหลักค่ะ
อืม
ถนนหลักพหลโยธินค่ะ
อืมแล้วไง
ค่ะ จนได้หลุดการติดตามค่ะ
อืม ก็คือเพราะอะไรถึงหลุด
เพราะคนร้ายขี่ย้อนศรค่ะ
อืม
ย้อนศร สร้อยทองคำมูลค่า หนึ่งบาท แล้วก็พระเลี่ยมทองหนึ่งองค์ค่ะ
อืมแล้วเงิน
แล้วก็ทรัพย์สินมูลค่าในกระเป๋าค่ะ แล้วก็จะมีโทรศัพท์ ไอโฟน แปด Plus ค่ะ หนึ่งเครื่อง แล้วก็บัตร เอ ที เอ็ม ค่ะ แล้วก็พระเลี่ยมทองอีกหนึ่งองค์ค่ะ
เงิน
มูลค่าทั้งหมด เกือบสี่หมื่นค่ะ หนูก็เลยรีบไปแจ้งความค่ะ
อืม
ไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ แล้วก็ไปตามกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งได้เห็นรูปคนร้ายค่ะ แต่ว่าไม่เห็นหน้าค่ะ เพราะคนร้าย